นี่ก็ได้ใส่บาตรพระธุดงค์ครับพี่น้อง อิ่มอกอิ่มใจแฮง จอดรถใส่บาตรข้างทางครับ โอ้ยครับ พระธุดงค์เพิ่นย่างเมือพุ้นล่ะครับพี่น้อง ไปจอดรถใส่บาตร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมก็สิพาท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาด ตลาดนี่จะเป็นตลาดหมู่บ้าน อยู่ในอำเภอเหล่าเสือโก้กครับผม เป็นตำบลโพนเมืองครับพี่น้อง ตำบลโพนเมือง เพิ่นสิมีตลาดนัดทุกเช้าวันจันทร์ครับพี่น้อง แล้วก็มียามแลงนำครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีมื้อใดแน่ เดี๋ยวผมไปถามอันเจ้าหน้าที่หรือว่าอันคนขายของในตลาดก่อนว่า ยามมื้อแลงนั้นมีมื้อใดแน่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งยามมื้อแลงนำ แต่ว่ามื้อนี้ไปเบิ่งยามมื้อเช้าก่อนนะครับพี่น้อง ไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมก็สิพาไปตลาดนัดยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บ้านโพนเมืองครับ ออกเดินทางพร้อมกันครับแต่เช้าครับผม ไปเบิ่งว่าตลาดเพิ่นมีหยังแหน่ครับผม ผมก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อครับ เป็นครั้งแรกนะครับผมว่าตลาดบ้านโพนเมืองนี่อยู่ไสนะครับผม ฮู้แต่สถานที่อยู่ครับผมว่าบ้านโพนเมืองอยู่ไส แต่ว่าเพิ่นมีตลาดมื้อวันจันทร์ยามมื้อเช้านี่ก็เพิ่งฮู้ครับพี่น้อง ฮู้จากพี่จากน้องจากการไปตลาดนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้เดินทางมาชมตลาดนะฮะ ตลาดยามมื้อเช้า ตลาดบ้านโพนเมืองครับพี่น้อง เฮาก็ลุ้นกันว่าสิมีอาหารป่าๆ อาหารไทบ้านเพิ่นหามาขายบ่นะครับพี่น้อง โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับผม ไปพ้อกันที่ตลาดเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ตลาดบ้านโพนเมือง ป้ายเพิ่น ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ต่อไปทางพุ้นไปบ้านนาไพรครับพี่น้อง ตลาดนำ ทางพุ้นไปบ้านโพนเมือง ไปกันครับพี่น้อง ก็จะมีขายหยังแหน่ตลาดบ้านโพนเมืองยามมื้อเช้า ทรงสิเป็นแบบว่ายามมื้อแลง ยามมื้อแลงหลายกว่า ยามมื้อแลงคนสิมาขายหลายกว่า เบิ่งเพิ่งก็บ่มีคนมาขายดอก สิยอมแยมยอมแยม
มันบ่มีแนวกินเลย
มีกับข้าวกล่อง มีผัก ผักทั่วไป อันนี้ก็ขายหอมแห้ง อิหยัง เครื่องเคียง คันยามมื้อแลงเพิ่นขายมื้อใดเนี่ย ยามมื้อแลง
ยามมื้อแลงขายอยู่ขนส่งตาการ
ขนส่งตาการบ่ เขาเจ้าเป็นตลาด ตลาดนัดซุมื้อบ่ครับ หรือจั่งใด เป็นตลาดธรรมดาเฮานี่
เทศบาล เทศบาลข้างขนส่ง
34 ครับ
แต่ว่าเป็นช่วงบ่าย
ปาท่องโก๋ให้ผม 20 บาทเด้อครับผม แต่ของบ่หลายครับพี่น้อง ของบ่หลายยามมื้อเช้า มีขนมครกด้วย ทางพุ้นก็มีหม่องขาย แต่ว่าบ่มีคนขายพี่น้อง นี่ก็เพิ่นก็ขายอาหารบ้าน ฝรั่งกิมจู ทางนี้ก็ขายหมู ส่ำนี่แหละเด้อพี่น้อง ตลาดโพนเมืองยามมื้อเช้า บ่หลาย ของบ่หลายแฮงครับพี่น้อง เมือละครับพี่น้อง มานี่ ขวมเมือละ อันทางนี้เมือบ้านนาไผ่เด้อครับพี่น้อง ทางนี้ไปบ้านโพนเมืองพู้น เห็นบ่ เสาเพิ่นอยู่ทางพู้น กลับแล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ตลาดหน้าเด้อ มื้ออื่น วันอังคารเช้าไปพุ้นละ บ้านท่าเมืองครับพี่น้อง กลับแล้ว บ๊ายบาย ตลาดบ้านโพนเมืองยามมื้อเช้า ของบ่หลายพี่น้อง ของบ่หลากหลาย แล้วก็ไทบ้านก็บ่ได้มาขายของนำไอ้ตลาดนะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยพ้อแต่ของขายที่เป็นแบบว่าทั่วๆ ไป ที่เฮาเห็นทั่วๆ ไป ของบ้านๆ บ่มีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนละครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม เดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดฮิมเซ ฮิมเซบก บ้านท่าเมืองนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ